ไปทำอะไร ถ้าอยากจะรู้ อย่าลุกไปไหน
ผู้ชายอีกแล้วกู ชีวิตนี้มีแต่ผู้ชาย
มึงก็ผู้ชาย
ไอ้ น่าเกลียด ผู้หญิงอยาก
อย่ามาว่าเขานะ
ขอโทษน้องสาว
มีธุระอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ทราบว่าน้องสาวจะรีบไปไหน
ฉันจะรีบไปตลาด ถ้าไม่มีธุระอะไรฉันขอตัวก่อนนะ
ไปรีบไปกันเถอะ
ช้าก่อน
จะมาห้ามอะไรเนี่ย
จะรีบไปตลาด ไปแค่ลำพังผู้หญิง ไม่กลัวอันตรายเหรอ
อ๋อไม่ต้องกลัวจ้ะ มีฉันอยู่ทั้งคนฉันนี่มากกว่าผู้หญิงอีกจะบอกให้
ไม่กลัวจ้ะ
มึงหลบไปเลยไม่อยากคุยกับมึง ไม่ทราบว่าน้องสาวมีชื่อว่าอะไร
ฉันชื่อปัทมาจ้ะ
ปัทมา รูปก็งาม นามก็เพราะ สนใจจะมีผัวโกงไหม
นี่ อุ้ยตายแล้วพูดจาน่าเกลียดมากเลยอะ
ไม่เอาหรอกกองดำๆแบบนี้ไม่ชอบ
ดำเหรอ ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ได้
หลีกทางด้วยนะ
ทำอะไรเนี่ย
โอม
เฮ้ย
เม
ตายแล้วจะโดนของแล้ว
ตตามหา
ทำอะไรเนี่ย
นิยม จะเป่าน้องนางแม่หางตาคม ให้ลงนิยม
จะทำอะไร
รักใคร เพียง
โอ้โหตายแล้วตาย
อีมันตัด น้องเย็นตลอดไปถึงรังใบ
ระวังนะ
ใจต้องแข็งร้ายแรงเพียงไร
บอกว่า
ขอให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ
ระวัง
เพียง
โอ๊ย
อีมังตัดแหน่มนฉันยอดต้องรักเราแน่เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แรงแต่ใจแท้ๆหลวงพ่อช่วยทีเป่าทีไรเธอก็ไม่เพลิดเพลินขาดหลวงพ่อเงินแต่เมื่อหน้านี้เป่าลายเพียงเธอจนเสียงไม่มีถ้าเรานี้ถ้าจะเสื่อมมนต์คลัง
ผู้ชายอะไรจะทำตัวน่าเกลียดที่สุดเลย โอ้ยเอ็ม
เพียงอีมังปัดหญิงยอมให้กอดแต่ต้องเสียเงินมั่ง
กินอะไรอ่ะ
เป็นใช่ไหม
หมดกระเป๋ารักเรารุงรังเป่าจนตาตั้งจนหมดกำลังภายใน
ชอบ
เพียง
กลัวจังเลย
อีมังปัด เพียงอีมังปัด
กินอะไร
เพียงอีมังปัด
เจน เหยียบ